เอิ้นแม่ดู บ่บ่บ่ เออ พอดีว่า มื้อนี้เนาะพี่น้องเอ้ย อ่าทางหมอคำอ่าหับอ้าวจื้อๆเว้ยปลาลุงผู้เชนหำน้อยตัว <laughs> เอ้า แม่นผู้ใดดีอันนี้ เฮ้ย โอ้ย จังแม่นชาติเนาะ เฮ็ดจัง โอ้ เอาอย่าลุกอย่าลุก เอ้ยปลาลุงผู้เชนดักหน่อย <laughs> เอาถึงโทรศัพท์พอเลยเออ โอ้โหย อาเตออาเตอ เอาใจเล็กน้อยก่อนพี่น้องเลยเนาะ <laughs> เย็นปะ ฮะเย็นอยู่ เอาเนาะพี่น้องเอ้ยก่อนอื่นเดี๋ยวกราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี บัดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ หมุยอย่างไรพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้ มานั่งเบิ่งลูกอาบน้ำ นั่งเบิ่งลูกชายอาบน้ำมื้อนี้ แก้เสือแก้ส่งท้องโซนปุย ถือจานเนี่ย ถือจานจุ๊บเจีย ยา เฮ็ดอย่างมือนะ ถือจ้าไว้ เออเก่ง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  เก่งหลายเก่งหลาย เอิ้นแม่จ้ะ เอิ้นแม่ดู เอิ้นแม่ดู เอิ้นแม่ดูฮะ น้องบ่คิน พาคินน้อยเอิ้นแม่เนี่ย <laughs> จักคิดไปจัง ตบเกือบเพิ่น เอิ้นแม่ดูแม่จ้ะ เอิ้นแม่ดู เอิ้นแม่ดูเอิ้นแม่ดู อ้าว เอิ้นแม่ด้วย สั่งนึกถึงใจเพิ่นเลยพี่น้องกันเนาะแม่ เออกู เว้ย เดินนั่งก็บ่ได้หลายแล้วพี่น้องกันเนาะ พาให้เพิ่นดินเพราะว่าอากาศมัน อ่าอยากร้อนแน่เลยก็เลยอ่ะ ยามก็ค่ำเลยนะพี่น้องเอ้ย นั่งเบิ่ง คนน้อยอาบน้ำ คนน้ำคนน้ำ คนน้ำยังท้องโชนแท้ อีดักน้อยดักน้อย <laughs> ถึกเขียวบนเว้ย เอ๊ะเอ๊ะฉัน เอิ้นแม่ดู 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 บ่บ่บ่ เออ พอดีว่า มื้อนี้เนาะพี่น้องเอ้ยอ่าทางบ่คำอ่าหับอ้าวจะยื้อ เฮ้ยปลาลุงผู้เชนหำน้อยตัว <laughs> เอ้า พอดีว่าบ่คำมันมาแต่บ้านพี่น้องเนาะพอดีว่ารับหน้าที่เป็นสะพานบุญให้กับอ้ายทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่น อ่า ซื้อข้าวซื้อแม่นซื้อข้าวเนาะพี่น้องซื้อข้าวต้มขนมหั้นนะ ซื้อขนมนมเนย อ่าสิ่งที่ว่าเพิ่นมักเพิ่นชอบที่สุดก็คือไข่เพิ่นว่า ซื้อไข่สองเตะเนาะอ่าปลาพร้อม อ่าของอยู่ของกินได้พี่น้องเอ้ยเนาะไปให้ทางน้องสาเพิ่น อ่าหลายท่านคือสิฮู้เนาะคือสิฮู้จักสาวสา อ่าสุดก่อนบ่คำกับอ่าบ่าวเวียดเคยเข้าไปหาทางอันสาวสาเพิ่นอยู่พูนอยู่ทงไร่ทงนาเพิ่นเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่าปัจจุบันนี้ อ่าทางสาวสาเพิ่น อ่าเข้ามานอนอยู่บ้านแล้วพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเข้ามาซักคือซักยาเลย อ่ามันดีมันเศร้าเนาะก็เลยอยู่เฮือนประจำมันสะดวกในการแบบว่าบอกแพทย์บอกหมอเพิ่นมาซักกะมันใกล้ได้พี่น้องเนาะถ้าว่าออกไปซักอยู่ไร่อยู่นาบัดมันไกลในบัดนี้ อ่า ก็มาฮอดเฮือนฮอดซานแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้คนน้อย พอเด้อพอเด้อจะหน่อยพอเด้อ อ้ายบ่บ่ได้บ่ได้ดอกบ่ได้ดอก อ้า โอ้ยอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด อย่าเฮ็ด อย่าเฮ็ด ด่าคนน่ะนะ จะหน่อยพอได้อจะหน่อยเด้อ คุณทางสยินเพิ่นกำลังอัน อ่า สิตำตำเมี่ยงกินตำส้มกินเลยพี่น้องเอ้ย เอาจะแช่เด้อสินเด้อ สุดสีมือเด้อเด้อ หวาย
เป็นยังไง ฮะ กบน้อยวะน่ะ
กบน้อยเด้อพอบ่ พอบ่ ให้ดินก่อน กบน้อยนั่งเผา ครับ ฮะ เดี๋ยว ไปดึกซาน้ำใส่โทรศัพท์มู เออ น้องภาคิน อ่า อายุเพิ่นนี่ก็ หนึ่งปีกับห้าเดือนพี่น้องเลยเนาะ หนึ่งขวบกับห้าเดือน อ่า ถือว่า หันแห้งแล้วพี่น้องเลย ถือว่าดื้อแล้วนะถือว่าดื้อแล้ว อยู่ในวัยดื้อเดี๋ยวออกไปใช้อีกเลย พอบ่ พอเนาะ พอแหละพอไว้เด้อ เออพอพอพอไป เอาเดี๋ยวเชียน นุ่งชงคือนุ่งชงเสือให้น้องภาคินไปก่อนเด้อพี่น้องเลย ไผเลยน้อยๆนะ ไผน้อยๆอ่ะทุจ้าหน่อย จ้าก่อน จ้าไว้จ้าปลาลุงนะ ทุจ้า น้องภาคินเพิ่นอาบน้ำเรียบร้อยแล้วพี่น้องห้องเครื่องก่อนบัดเพิ่นว่า ไผนะคนน้อยๆ คนน้อยๆนี่แม่นไผน้อ อ่ะ เฮ็ดยังมัน ฮะ อืมอืม คืน เย็นว่าน้ำเย็นอยู่บ่บอกปลาลุงเนี่ยอาบน้ำเย็นๆอยู่ดอก ฮะเอิ้นแม่นะเอิ้นแม่ดู เอิ้นแม่ดู เอิ้นแม่นะไว้อ๋อกันนี่ อ๋อกันนี่ สั่งเอาเอาไปดินได้ไปดินไปดินไปดิน ลงดินเด้อ อ่า อ่าระวังตกเด้อ ระวังเด้อ เออ จริง ว่าน้ำปลาลุงดูว่าน้ำปลาลุงดู เป็นกำลังใจให้น้องภาคินเนี่ยเด้อเจ้าไว้ ว่าน้ำปลาลุงเนี่ย ต้องคนเงิน ต้องสูตรแต่ภาพน้อยบ่นี่ โอ้ย โอ้ ยอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดนะ ยามเพิ่นบ่เป็นหยังพี่น้องยามอยู่สบาย แต่ว่ามื้อใดบ่สบายแล้วโอ้ย จังแม่นซาดไง นอนจะโยดไปแล้ว อ่ะ ได้ยินได้แล้ว สบายดี สบายดีก่อน
โดยสบายดีเด้อเนาะ
สบายดีเด้ อ มีหยังอีกน่ะ
ใส่ทรงคือเบี้ยวแท้
ฮะเบี้ยวบ่อย่า อืมชึชึ อืม น้ำลายแตกจาก เนาะ ตำมังงิ้ว ตำมังงิ้วเลย ใส่บังนาวบ่
ใส่
หมูแดง
มันแดง
อืม มามามาพี่น้องแก้ช่วง น้ำกัน น้องบ่กินบ่กินบ่เนาะ จับเอาในนี่เลยเด้อพี่น้อง จับเอาบ่
กินบ่อะไรข้าวบ่ ลูกก็ใส่สูงให้ลูกนะ เอาขึ้นมา เอาเอาขึ้นมากระโตกกระโตก
ขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาขึ้นมา มันบอกคำสิตั้งมุมกล้องพี่น้องเลยเปลี่ยนมุมกล้องเนาะ
อืม ฮะ
มาบอกคำสิจัดคำ
เออ
เลขแห่งมาน
ไม่ไม่นะขึ้นมาไหม
ตำมังงิ้วใส่สมุดแดง น้ำลายไหลเลยพี่น้องโอ้ยบ่ไหวแล้วบ่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
เพื่อทุกคน เพื่อพี่น้องเนาะ อืม
อยู่ไหน กินส้ม โดยมาเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะมากินส้มน้ำกัน
ลายๆเนาะ
เป็นไง
หมูแดง
ไรบ่
ชม
ส้มบ่
พอดีพอดี
ทำแน่
อยู่ให้ก็จักสิเอิ้นหมากหยังเนาะ
โอ้ อยู่กันมั้ง
แม่นบ่
เพลงเพลงของ ขอให้ปีนต้นงิ้วอ่ะเด็
อืม
ต้นงิ้วคือแกมั้งอันนั้นงิ้วน้ำอันนี้งิ้ว ส้ม ส้มแดงหลายกว่า นี่นะ
กล้องกับบัดมืดบัดแจ้งเนาะ
นี่แหละเนาะ มันมืดกับมืดเลยใส่ยังมืดซ้ำ
อืมกินเบิ่งบ่เคย
มืด
อืม เฮ็ดหยัง
ส้มเพชรพ่อแม่พี่น้องเลย ลมปากวัวอ้า
อืม
น้ำบ่
บอกเลยว่า
ขี้แตกขี้แตนแน่พวกนี้ จากเผ็ดและจากส้ม
ช่วงวะช่วงวะ
มันคือบ่คือสิ่งสิ่งที่เรา มันคือบ่คือแบบเราคิด
อืม
แบบคิดแล้วคือสิกินเบิดนี่
ต้องกินกับผักอย่างไรจะโอเคเลย
คิดอย่างกันนี่แหละ ก็ยังกระสบล่ะ อืม
อย่าอย่าเฮ้ยเอา
อืมอย่า ไอ้เพชรเดี๋ยวหายหาย
เป่าให้นะ
ปล่อยพอเนี่ย
เป่าให้นะ
เพิ่มเพิ่ม
เป่าเป่า เป่าให้นะ
ปล่อยพอนะ
เป่านะ เป่าเป็น เอาน้ำปาก
เอาปากเป้าป่ะ
เป่าเป่าเป่า เป่า
ว้าย มันแม่จู้ขาขาป่ะ ไม่ใช่
เอาลงด้วย
ไปสีลง ว้าย คุณเด็ก
เอาเดี๋ยวจิจกกล้องไว้ก่อนจะหน่อยจังมาเอาลมน้ำกันใหม่พี่น้องเลยเนาะ
อืมจบเลยจบเลย
อืม บ่ไหวพี่น้องเอ้ย ไปเลยไปเลย
ไปแล้ว
เผ็ดแล้วก็ส้ม แซ่บอยู่พี่น้องเนาะแต่ว่ามัน
บุคือแบบคิด
จังไดมัน เผ็ดแห้ง พาไปกินอีก บรรยากาศยามแลงป๊าดถือว่าถือว่า ถือว่าเย็นเย็นครับพี่น้องเลยเนาะบรรยากาศยามแลง จังใดก็คือเก่าเด้อพี่น้องจังใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเนาะ อ่า เอฟ ซี อยู่ทางไกลทางไกลเนาะก็เป็นกำลังใจให้บ่คำในเด้อพี่น้องเอ้ยติดตามรับชมเนาะ อ่าเพื่อสิมีกำลังใจเฮ็ดคลิปมานะพี่น้องเอ้ยเนาะ อืม เอาจังใดก็คือสิประมาณนี้เด้อเนาะทางบ่คำก็คือสิขอตัว จบคลิปเนาะลาพี่และน้องไปก่อนบัดอ่าค่ำแล้วก็หาเฮ็ดเวียกก่อนพี่น้องเอ้ยเวียกอยู่ในเฮือนในชาตินี่แหละเนาะ หาเกลือไก่ มัดงัวมัดควายพี่น้องเอ้ย เอาจังไดก็ ขอบบุญขอบคุณเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนที่เข้ามากดติดตามและก็รับชมคลิปของบ่าวคำพี่น้องเอ้ย แล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาของบ่าวคำไปเนาะ บ่าวคำก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแฮงเบิดทุกผู้ทุกคนเด้อเนาะ บ่าวคำแล้วก็พร้อมกับน้องภาคิน
ครอบครัว
อืมให้เขาอินพร้อม
แม่เนาะ
อ่ะก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อพี่น้องเอ้ยบ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบายจ้า
บ๊ายบายจ้า
จ้า